มันเพิ่มแสงต่างหาก
สบายดีทุกคน มื้อนี้บ่าวเขียวจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศตอนค่ายแรงๆแบบนี้เนาะอ่าที่ผ่านมาก็พาทุกคนไปชมบรรยากาศตอนสวยๆอ้อมนครหลวง vientiane แล้วเนาะวันนี้จะพาทุกคนมาอ่าย่างย่างรอชมบรรยากาศงาน foody Street Festival on Tour เนาะอยู่ที่ vientiane เซ็นเตอร์เด้ออยู่ทางด้านหลังทาง vientiane เซ็นเตอร์เนาะตอนนี้ก็อยู่ทางด้านหน้าเข้าแล้วก็เป็นงานที่แบบว่ามีอาหารเนาะเป็นงานเกี่ยวกับอาหารหลากหลายอาหารเนาะ ทั้งเป็นอาหารนานาชาติแล้วก็อาหารอยู่ลาวเฮาเนาะสำหรับงานเพิ่นก็ได้ริเริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบ แล้วเนาะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศทางด้านหลังของงานเนาะ อ่าสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนั้นก็คือจะเป็นตึกอยู่ด้านข้างเนาะกำลังเป็นตึกที่สร้างใหม่และคิดว่าจะเป็นตึกตัวที่สองเนาะที่มีความอ่าสูงที่สุดเนาะอยู่ในนครหลวง vientiane ในเวลานี้เช่นกัน บรรยากาศเข้ากันดีเนาะกับเพลงเบาๆแล้วก็อากาศเย็นๆแบบนี้เนาะทางด้านนี้ก็จะเป็นลานขั้นไดเนาะไว้ให้เรามานั่งพักผ่อนก็ได้คือกัน อันนี้เป็นบรรยากาศอ้อมรอบทางด้านหลังเด้อ